สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยามเย็นของประเทศไทยนะ ตอนนี้ก็สองทุ่มห้าสิบนาทีนะครับ ก็มาไลฟ์สดกันนะเรื่องจิปาถะทั่วไปหลายๆคนนะครับ สงสัยว่าคุณชัยมาจากไหนเป็นยังไงบ้าง วันนี้ก็มาพูดคุยกันนะครับผมแล้วก็มีคำถามอะไรก็สามารถถามคุณชัยได้เนาะ นะครับสำหรับคนที่นั่งอยู่ที่เตียงนอนกำลังดูเฮ้ยจะดูช่องข่าวไหนดีอ่า เดี๋ยวละครเรื่องไหนดีก็มาดูการไลฟ์สดของคุณชัยก็ได้นะครับ วันนี้ก็มาเปิดนะไลฟ์สดกับ เอฟ ซี นะครับ ทุกท่านที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยที่ติดตาม บริษัทคุณชัย ไทยปราตุมาตลอดนะครับขอบคุณมากครับ หลายๆคนที่ติดตามนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ บอกด้วยว่าอยู่ที่ไหนนะครับ ผมเนาะ บรรยากาศนะครับเราสามารถทำเพื่อตัวเองได้ บรรยากาศตอนนี้เย็นๆหลังบ้านผมนะครับเนาะแล้วก็ ข้างหน้าก็เป็นออฟฟิศบ้านผมผมอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ยามเย็นก็มา นั่งจิบไวน์สักแก้วหนึ่ง <laughs> นะครับแล้วก็พูดคุยกับ เอฟ ซี ดีกว่าครับว่ามีเรื่องปัญหาเรื่องอะไรกัน แล้วก็สามารถจะช่วยอะไรได้บ้างก็สามารถคอม เมนต์มาข้างล่างได้เดี๋ยวผมจะตอบว่าเป็นไงบ้างนะครับผม เนาะ โอเคนะครับ หลายๆคนครับ สวัสดีครับคุณชัยนะครับ สวัสดีครับผมอ่านะ ยามเย็นครับก็มา มาพูดคุยกันนะครับ คิดว่ามาพูดคุยกันนะครับ เป็นเพื่อนกันนะครับ ก่อนที่จะนอนครับ ตอนนี้ก็จะสามทุ่มแล้วอ่าใครอยากอยู่ในเตียงอยู่บนเตียงก็เออมาคุยกับคุณชัยหน่อย อยากสอบสอบถามคุณชัยว่าอะไรเป็นไงบ้างก็สามารถสอบถามคุณชัยตอนนี้ได้เลยนะครับ ผมเนาะทุกวันนี้ก็ภูมิใจตัวเองนะที่เป็นเด็กที่ไม่มีอะไรเลย แล้วก็จากที่ ความ ที่ผมเป็นตัวของตัวเองมากกว่านะครับผมสวัสดีครับคุณชัยสวัสดีครับผมนะสวัสดีครับนะความที่เป็นตัวเองของผมมากกว่าที่สร้างตัวเองมานะครับจำไว้ เอฟ ซี ครับ ไม่มีใครจะสร้างตัวเองได้เท่ากับตัวเราเอง ไม่มีใครที่จะสอนเราได้เข้ากับตัวเราเอง เราจะเรียนรู้นะครับ แน่นอนมีคนที่สอนเราแต่สิ่งที่สำคัญคือตัวเราเองจะรับได้หรือไม่ตัวเราเองต้องทดสอบทดลองมาต่างๆนานาทุกวันนี้ก็จะมีบริษัทคุณชัยไทยบาราตุงมาก็แสนจะลำบาก จากการโกโดนดูถูกเอ่ยคนไทยที่อยู่ต่างประเทศต้องเข้าเข้าใจก่อนว่าบางคนก็ไม่ที่จะ ยังไงไม่ไม่สนใจคนไทยด้วยกันนะครับ ไม่สนใจทั้งสิ้นก็มาที่นี่แล้วก็อยากดูแลตัวเองตลอด แล้วก็มาที่นี่ก็อยากที่จะอะไร ไม่สนใจใครฉันมาที่นี่เพื่อหาเงินก็เข้าใจอยู่นะครับ แต่บางคนก็ มาแล้วดูถูกคนไทยด้วยกันเอง ฉันดีกว่าเธอ สามีฉันรวยกว่า เธอเป็นคนจน เธอต้อง ดูไม่ดี เพราะฉะนั้นไอ้คนที่อยู่ต่างประเทศยังไม่สนใจนะครับผม เอฟ ซี เราสนใจว่าวันนี้คุณมีความสุขหรือยัง วันนี้คุณทำอะไรหรือยัง วันนี้คุณได้